ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
ไม่เหมือนกันมาลี No you cannot You don't want to lose weight.
ตกลงเนี่ยมันเป็นสาหร่ายลดความอ้วนเหรอ
ใช่ มาลี cannot eat นะ
ผู้ชมคะสับสนมากเลยค่ะว่าสาหร่ายวากาเมะที่เราทานในมิโซซุปเนี่ยมันลดความอ้วนได้จริงหรือเปล่า
Did you know?
และหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคหลายคนสนใจ เนื่องจากมีการอวดสรรพคุณกันว่า กินแล้วเนี่ยจะลดพุงทำให้แขนขาเรียว นั่นก็คือสาหร่ายวากาเมะค่ะ สาหร่ายวากาเมะเป็นผักกาดทะเลค่ะ เป็นสาหร่ายสีน้ำตาลอมเขียวขุ่น พบมากในทะเลของญี่ปุ่น และมักจะนำมาเป็นส่วนประกอบในซุปมิโซะและสลัดด้วยสาหร่ายวากาเมะนั้นนะคะ เป็นที่นิยมรับประทานในหมู่ของคนที่ควบคุมอาหาร เนื่องจากว่ามีโปรตีนสูง แต่มีไขมันต่ำ แล้วก็ยังมีคาร์โบไฮเดรตน้อยมาก นอกจากนั้นค่ะ มันยังอุดมไปด้วยวิตามิน A C E K และ B รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ อย่างเช่น โซเดียมแมกนีเซียม เหล็ก แล้วก็ยังมีแคลเซียมสูงกว่านมถึง สิบสี่ เท่าทีเดียวนะคะ สารสำคัญอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่พบมากในสาหร่ายสีน้ำตาลนี้ก็คือสารที่ชื่อว่าฟูโคแซนทิน เจ้าสารตัวนี้เองล่ะค่ะ ที่ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนที่ทำจากสาหร่ายชนิดนี้ใช้เป็นจุดขาย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าในญี่ปุ่นค่ะ เขาทำการศึกษาและค้นพบฤทธิ์ในการต้านการเกิดความอ้วน สารฟูโคแซนทินเนี่ยนะคะ เป็นสารแคโรทีนอยด์มันจะไปกระตุ้นให้มีการสร้างโปรตีนชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า ยู ซี พี หนึ่ง ในเซลล์ไขมันสีขาว ซึ่งเจ้าโปรตีนนี้ล่ะค่ะ จะไปช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญและสลายไขมันสีขาวที่พอกพูนอยู่ตามหน้าท้อง รอบเอว ต้นขาและต้นแขน โดยปกติแล้วนะคะ โปรตีนนี้จะถูกกระตุ้นได้มากในเซลล์ไขมันสีน้ำตาลเท่านั้น ดังนั้นค่ะ การเพิ่มโปรตีนชนิดนี้จึงทำให้ร่างกายมีการสลายไขมันได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะ ที่ว่ามานี้เนี่ยเป็นการทดลองในสัตว์หรือในหนูเท่านั้น แม้ว่าการศึกษาจะพบว่าหนูที่ได้รับฟูโคแซนทินจะมีน้ำหนักลดลงถึง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว แต่พอถึงตอนนี้นะคะ ยังไม่มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ออกมาสนับสนุน หรือมีการทดลองใช้ในมนุษย์ เพราะฉะนั้นค่ะ ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าการทานสาหร่ายวากาเมะจะช่วยลดน้ำหนักได้จริง
ค่ะ
นี่ตั้งแต่ไปประชุมโลกร้อนที่ปารีสมานะเข้าไส้มากเลย
อืม อืมอืมจริงๆแล้วมันดีนะการที่เราพูดถึงบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเกิดการสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเองเนาะ
เออ ถ้างั้นพูดเลยกรุงเทพสู่เมืองคาร์บอนต่ำนะคะช่วยกันทำให้คาร์บอนในกรุงเทพของเราต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ด้วยการปลูกต้นไม้เยอะๆสีเขียวจะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะปล่อยของเสียให้น้อยลงขยงขยะเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พยายามอย่าทิ้งเยอะพยายามรีไซเคิลนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการปิดอะไรที่ไม่ได้ใช้ไฟเฟยเนี่ยปิดเลยนะ
ค่ะ อืม ปิดอืมค่ะ
นี่แสงพอนะ
อืมอืม
ช่างภาพชอบใช้ไฟเยอะๆแล้วก็ปรับพฤติกรรมขี่จักรยานบ้านที่จักรยานเยอะแค่นี้ลดโลกร้อนได้
อ้าวเหรอ ใช่ ใช่ อืม
ปัจเจกบุคคลทำได้ทุกคน
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าเราสังเกตให้ดีๆเนี่ย
เธอไปทำให้ฉันก่อนไป ไปไปไป
เราช่วยทุกอย่างได้ เราช่วยโลกได้ และช่วยให้เพื่อนหายหิวได้ด้วย ไปก่อนค่ะ
Did you know? คุณรู้หรือไม่